พร้อมส่งครับสองคู่วันนี้ นี่ครับ สัญลักษณ์ของ ตอกข่ายพรานนายครับผม ปฏิประมาณนี้เลยครับนี่ อันนี้เป็นไม้ไผ่ด้ามขวนนะครับ ไผ่ด้ามขวน สามสิบเจ็ดเซนครับเนี่ยกำลังพอดีเลยเข้าไม้ง่ายครับผม ตอกน้อยและ ตอก น้ำหนักเบาตอกน้อย มันสิเข้าไม้ง่ายครับผมมันสิบ่เกะกะ เข้าไปแง่ไม้จะแคบได้ครับผมไม้แคบบ่เกะกะหญ้าบ่เกะกะใบใบไม้บ่เกะกะ ฟังเสียงครับ ไผ่ด้ามขวนครับดังดีครับผม ครับผม เสียงแสบดีครับไผ่ด้ามขวน เสียงนี่ดีครับสั่นง่ายพร้อมครับผม นี่แหละของของพรานนายคือว่าตอกมันสั่นง่ายครับผมเฮ็ดให้สั่นง่ายที่สุด บ่ต้องไปเล่นข้อมือบ่ต้องไปเกร็งคออะไรครับผมเบิ่งผมเฮ็ด ธรรมดาครับเฮ็ดคอเฮ็ดมือธรรมดากระดิกนิ้วกระดิกคอธรรมดาครับผม แค่นี้ก็ดัง กระดิกคอธรรมดาครับผม บ่ต้องไปกึ่ง กึ่งยันนี่มันบ่ไหวครับบางทีบ่ไหวดอก บ่ได้พอสองไม้แล้วครับปวดแขน ต้องธรรมดาไปเรื่อย เบิดคืนครับผม ถ้าตอกสั่นง่ายสิเบิดคืนบ่มีเมื่อยครับผม มือใหม่ควรสิใช้เลยครับมือใหม่ ควรสิเอาตอกผมไปใช้เลยครับ ถ้าเจ้าเล่นคอบ่เป็นนี่ นี่มันบ่ได้เล่นคอนี่ครับผม สั่นง่ายครับผม เด็กน้อยแต่เด็กน้อยก็มาเอานำผมไปสั่นครับผมมันสั่นง่าย บ่ได้เล่นคอยากครับ แถมเสียงนี่ ไหลดีขนาดครับผม ตอกนี่ ยิ่งเป็นไผ่ไผ่ด้ามขวานยิ่งเสียงนี่สุดยอดเลยครับ อันนี้ผู้ใดอยากลอกเลียนแบบพรานนายก็ได้เลยครับสั่นได้สองมือครับผม สองข้าง เมื่อยข้างนี้เอาข้างนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตอกมาสั่นข้างนี้บ่แม่นสั่นทีละสองคู่คือพรานเนี่ยสั่นทีละคู่ครับหมายถึงสั่นจั่งซี้แล้วก็เมื่อยข้างนี้เอามาสั่นข้างนี้ เมื่อยข้างนี้ก็เอามาสั่นข้างนี้ ตอกผมมันสั่นง่ายครับผมได้สองข้างสั่นสบายข้างบ่ถนัดก็สั่นได้ครับผม แนะนำเลยครับผม สั่นท่าใดก็ดังคือเก่าครับผม ดังดีคือเก่า เพราะว่าเช็คเสียงให้แล้วครับผม เน้นที่เสียงครับผม ตอกของพรานนายครับผม ตอกปลายแบน ตอกจิ๋ว ไขด้ามขวน สติ๊กเกอร์เรื่องแสงยามคืน มองเห็นชัดเจนครับผม ไปสั่นนำทางเวลารถแล่นมากอะอยากให้เขาเห็นก็ เอานี่ เอานี่ไป ใส่นะใส่ยื่นออกไปทั้งถนนให้เขาเหลียวเห็นเลยครับเขาแจ้งเห็นไปตัวนี้เขาก็รู้เลยครับมันเป็นแสงสะท้อน เลี่ยงแสงครับผม อะไรครับ ท่านให้สิเฮ็ดให้แบบ สุดติ่งเลยครับ เสียงนี่ แต่งเสียงให้สุดยอดครับผม สั่นง่ายที่สุดเบามือ เฮ็ดน้ำหนักบ่หลายครับตอกเบามือ สามสิบเจ็ดเส้นพอดีครับ ถึงสี่สิบเส้น สั่นง่ายครับผม บ่ปวดข้อมือดอก ได้เบิดคืนเล่นเบิดคืนก็ได้เบิดคืนครับผม สั่นแห่งสั่นแห่งม่วนพี่น้องเอ้ย ตอกของพรานนายนี่ สุดยอดครับฝากไว้ด้วยครับผม ท่านใดสนใจทักเข้ามาครับผม YouTube Studio พรานนายตอกสั่นหนู Facebook ตอกสั่นหนู ตอกสั่นหนูพรานนายเป็นจั่งซี้ครับผม โอเคครับผมนี่ ผมจัดส่งครับมื้อนี้ก็สิส่งให้เพิ่นนี่ครับเอาดามเรียบร้อย จัดการส่งให้เพิ่นก่อน ครับผมทักมาได้ครับสนใจ อืม สวยงาม